โอเค เฮ้ยเฮ้ยจอห์นสัน ลุย ลุย จอห์นสัน ลุย ลุยนิดเดียวนิดเดียวแตก เอาเข้าไปสองตัว เอาเลย ยิง ยิง เอาโดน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 ไอ้เกียว เฮ้ย แว็กมา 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 สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Mobile Legends นะครับผม ก็มาเล่น Brody นะครับผม Brody นะฮะ เป็นตัวที่ damage แรงจัดๆเลยนะครับผม แต่ว่าเราจะออกของเดี๋ยวนั้นครั้งแรกชิ้นแรกผมจะออกเป็นเอ่อดาบเจ็ดสมุทรใช่ไหมอืมเดี๋ยวดูดูบิวดูบิวกันเออโอเคโอเค ตามนี้เลยกันนะ เดี๋ยวเราไปเข้าพุ่มที่เดิมครับผมไปนี่ไทเกียว ไทเกียว ไทเกียวอย่างนั้นเหรอ โอ้โห ว่าจะมาพุ่มตรงนี้สักหน่อยหนึ่งมาหาซุ่มมาอะไรอย่างเงี้ยไทเกียวมา เราเจอกับฮานาบี้นะครับผมน้องฮานาบี้ของเรานะอ่ะตอนนี้เราพยายามฟาร์มแล้วก็สตอดไว้ก่อน มันตอดไม่ได้หรอก อืมไทเกียวก็อยู่ เราเคลียร์เราเคลียร์ไปก่อน เคลียร์เลน เคลียร์อะไรไป เคลียร์ wave เคลียร์อะไรไปนะฮะเอาแท้งของเรามันเป็นเอ่อจอห์นสันนะครับโรมมิ่งของเราจอห์นสันก็คือปล่อยนะครับ เดี๋ยวพี่แกเวลสี่แล้วเริ่มวิ่งกันทั่ว map โอ้โหโอ้โห มาเยอะจังวะ ไหวไหมเนี่ย เยอะจังเนี่ย โอ้โห โอ้โห สามตัว เฮ้ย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 โอ้เอาละ first blood เลยไทเกียว first blood ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตกแตกอุ้ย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 ขอหน่อยเออมันไปแล้ว bye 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 ออกมาไกลเลยครับผมออกมาไกลเลย เดี๋ยวมันตามโอเคครับ นี่ไทเกียว ไทเกียวมันสีม่วงๆมันสกรีนของมันเป็นสกรีนแบบเปลี่ยนย้อมสีนะมันจะมีย้อมสีด้วยตัวนี้ไม่มี ulti อ่ะทีเดียว โอ้ไม่ได้ว่ะ ไม่เวลสี่อ่ะ ไม่มี ulti ถ้ามี ulti เมื่อกี้ก็ปิดไทเกียวได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอ่อเล่นนี่ก่อน เราเอาเงินก่อนครับ เฮ้ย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 แว็ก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 จับดิ้นแว็กแว็กซ่อนพุ่ม แว็กขนแว็กแว็กขนแว็กขนแว็กขนมาทำอะไรแว็กขนแว็กขนนี่แว็กขนแว็กขนโอ้ไทเกียวไทเกียวมาไทเกียวมาด้วยไทเกียวมาด้วยเดี๋ยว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 ใจเย็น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 นะเพื่อนใจเย็นนะใจเย็นนะเออเออโอเคเฮ้ยเฮ้ยจอห์นสันลุยลุยจอห์นสันลุยลุยนิดเดียวนิดเดียวแตกโอ้โหเพื่อนมาถอยถอยเพื่อนถอยถอยเพื่อนถอยถอยเพื่อนถอยโอ้โหโอ้โหลีโอมอดลีโอมอดลีโอมอดแตกแล้ว <laughs> ลีโอมอดแตกแล้วลีโอมอดนะครับผมพุ่งเข้ามาไอ้นี่น่ากลัวอยู่นะเวลามันพุ่งเข้ามานี่ โอเค โหเลือดเหลือน้อย กลับเถอะเพื่อนกลับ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  โอ้โหแว็กซาแนลแว็กซาแนล ulti ใส่สักหน่อย คงเล่นต่อไม่น่าจะได้มั้งเนี่ยโหได้แล้วแว็กซาน่าตายแว็กซาน่าตุยแล้ว เอาเอาเงินก่อนได้ไหม พอจะได้ใช่ไหม เออเอาไปเลยเอาไปเลยเพื่อนอยากได้เอาไปเลยกลับแล้วกลับแล้ว มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า วาเลียวาเลียเดี๋ยวกูดักอยู่นี่แล้วกันนะดาวาเลียนะ เดี๋ยวใกล้ดิ เอาเลย เอาเข้าไปสองตัวเอาเลย ยิง ยิงเอาโดนโดดโดนโดด แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วลุยต่อเลยไฮเกียวไฮเกียวเฮ้ยแว็กมาแว็กมาแว็กมา <laughs> ช่างเถอะ เอาเต่าครับผมเอาเต่าครับ ช่วงนี้แว็กเขามันตึงไงเนาะ แว็กตึงเนาะแว็ก เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันผมได้ของนี่คือมันจะเจ็บมากเลยนะครับผม เฮ้ย เลนเรามันตึงเครียดนะฮะ มาแล้วแว็กมาเฮ้ยแว็กมาแว็กมาเอาดิเอาดิเพื่อนเอาดิยิงยิงดิอีแตกเออมึงทำกูไว้สองรอบแล้วอ่ะเออ โดนแว็กสองรอบแล้ว เป็นไงจับมันแว็กขนเลย โหเยอะเยอะอันตีไปเรียบร้อยให้เกียวแตกครับผมนี่ต่อเลยครับผมต่อเลยต่อเลยอีกทีหนึ่งเรียบร้อย แตกสามกินเกลี้ยงเลยนะฮะ โอเคงั้นจบป้อมได้ครับผมสบายแล้ว ชนะไฟไง อืมต้องแบบนี้ ค่อยโล่งใจขึ้นมาหน่อย อืม แอคแท็กแล้วแอคแท็กรถมาแล้ว รถทางด่วนรถทางด่วน ตึ๊ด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  มีคนอยู่นี่หว่า <laughs> ขึ้นไม่ด้วยไม่ได้ ต่อไปเป็น True Damage นะครับผมผมจะออกเป็นนี่นะครับผมดาบ True Damage สีแดงนะครับ Battle Endless นะครับผมชื่อมันนี่โดนไปก่อนนะ บอกเลยว่าการโจมตีด้วย skill หนึ่งแล้วก็ตีธรรมดาอีกหนึ่งทีจะโคตรแรงครับผม แรงมากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะไรอะอะไรอะอะไรไปไหนอะเรียบร้อยครับผมนี่ทำไม่แสบนักต้องโดนต้องโดนแล้วนี่ต้องต้องโดนแล้วอีกทีนึงเออโดนอีกทีนึงแตกแล้วผมแตกคู่เลยแตกคู่เลยเฮ้ยลีโอมอสมาลีโอมอสมานี่จับมันไปจับมันเอ้ยอย่างนั้นแหละสวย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  เข้ามาครับผมเก็บหมดเก็บหมดอะไรครับชูชูรีชูรีนี่ครับผมชูไม่ได้เล่นชูไม่ได้เล่นหรอก เอาบ้านเลยครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบ็ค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 ถอยก่อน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  เนี่ยบอกแล้วมันเริ่มได้ของนี่คือ เอาแบ็คทีเดียวตายเลยนะครับขอแค่ไม่โดน skill skill หนึ่งมันมันใช่ไหมไอ้ skill ที่มันทำให้เราแบบติด fear น่ะนั่นแหละ คือถ้าไม่โดน skill นั้นคือจะดีมากครับผม อ่าแต่ว่ามันโดนไงเออปัญหาคือมันโดน เย้ ขึ้นด้วยครับผม
Like my music,
ไปเลย let's go
just perfect.
เต้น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  ใครเป็นผู้โชคดีครับผมนี่ไงผู้โชคดีนี่ไงผู้โชคดีเพิ่งเดินหนีดีกว่า <laughs> โคตรโคตรเจ็บโคตรตึง ดีแล้วมันโดนแทงเนี่ยเมื่อกี้ เยอะมาก
Welcome to my show.
มันปล่อยโกเลมมาได้อะ โกเลมได้เงินมาอีกสามสิบกว่าบาทสามสิบกว่าเหรียญ คุ้มมาก
This is the last sound they hear.
ถ้าเล่นแว็กซาน่านี่ผมแนะนำให้กดเอาโกเลมกลับนะอย่าปล่อยโกเลมไว้นานนะฮะ ยกเว้นเราจะตุยไปแล้วเราปล่อยโกเลมเดินเลย นะเพราะโกเลมมันให้เงินนะจ ริงๆมันให้เงินนะ
Life is a rhapsody.
สามสิบกว่านะ ลิงร่างปลอมลิงก็เหมือนกันนะให้เงิน อันตีเข้าไปเลยโอ้โหแตกครับผมเหลืออะไรแล้วดีแตกอีกหนึ่งครับผมไลเกียวแตกไปแล้วต่อเลยต่อเลยเนี่ยเป็นไงล่ะตึงๆอ่ะเรียวมอสโดนตึงๆครับผม <laughs> บอกแล้วอย่าให้ได้ของถ้าได้ของแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ไงน้องเหลือตัวเดียวก็คือชูนั่นเองนะ
Stay calm.
ชูหายไปนะชูกำลังดักอยู่แถวนี้หรือแม่ก็อยู่ในบ้านแหละมันก็รอกันบ้านของมันนะเนี่ยนะข้างบนนะ ทำอะไรต่อไม่ได้แล้วน้อง
Music speaks louder.
ทำไว้แสบมากหืม เมดเนี่ย
Destroyed a turret.
ได้ของแล้วมันเล่นง่ายไงนี่ไงเล่นง่ายเล่นง่ายเล่นง่ายเฮ้ยได้เงินนั่นน่ะได้เงินนี่โอ้โหฟิกมาเลยฟิกมาเลยโดน stun สิครับโดน stun สิครับ ulti แตกครับผมนี่ Battle Endless มาแล้วครับผมดาบแดง True Damage ดีนี่ stun stun
This song is
เอาเลยเพื่อนต่อมันเลยต่อมันเลยสิครับแตกครับผมเฮ้ยเฮ้ยมันหายโอ้มันรวบมันรวบมันรวบ อ้าวไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไรนี่สวยครับผม นี่สวยครับผมไงต่อล่ะพี่นาวโดนจอห์นสันเข้าไปเต็มๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแว็กซาน่าอยากโดนแว็กคนอีกแล้ว ถ้าเข้านี่เข้าได้นะถ้าแทงเข้านะ เฮ้ยแต่ว่าคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปจะหมดพอดี ไม่มีใครจะเอาหลอดบ้างเหรอ มีไหมมีใครจะเอาหลอดแบบเราบ้างไหม ช่วยมาเติม damage สักนิดนึงได้ไหม
And keep it up.
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคลิปนี้ก่อนเอาคลิปนี้ก่อนแล้วไปเอาหลอดกันเลย มันยังไม่กล้าเข้าไงตอนนี้ space space ของศัตรูนะครับผมก็คือโซนพื้นที่ศัตรูเนี่ยมันถูกเราคุมไว้หมดแล้วนะครับผม
Music speaks louder.
ทั้งเลนบนเลนล่างเขาอย่ากล้ากลัวๆถ้าออกมาก็กลัวโดนดักนะครับผมดังนั้นตัวที่จะออกมาหนึ่งเราต้องชูริโอมอสพุ่งได้อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ที่เหลือก็พยายาม safe safe แถวนี้แหละเดินเดินอยู่ในพยายามอยู่ใกล้ๆป้อมนะครับ โอเคเราได้ดาบเขียวแล้วต่อไปเนี่ยต่อไปเราออกดาบเขียวนะออกดาบเขียว ก็จะเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเลยเจ็บเจ็บเลยเจ็บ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 เฮ้ยเลียวมอสเลียวมอสเอาเลียวมอสครับผมเด็กหลุดเด็กหลุดคอกครับผม เอาแต่ว่ามันแตกไปแล้วอ่ะอืม จูล่งแรงไงจูล่งแรงไง ตืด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 ไหนครับผม
Last sound they hear.
เฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะ ขึ้นรถแล้วนะจ๊ะ โดยสารโดยสารมาแล้วนี่ นี่อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอันติ นี่แตก ไม่ได้ <laughs> นี่ไม่ได้บอมมอนได้ บอมมอนมานี่นี่แตกนะแตกนะแตกเรียบร้อยครับอยู่ชูอยู่ใกล้ลึกเกินไปครับผมอยากจะมากดส่อง vision
Fights are like my music.
เฮ้ยเฮ้ยเลียวมอสเลียวมอสเอาไงเลียวมอสเอาไงเลียวมอส <laughs> แตกก็เนี่ยป้อมก็แตกแล้วนะฮะ กันเข้ายาวๆเลยงานนี้ ดูดิสกันดูจิกันได้ไหมโอ้โหหลอดหลอดแตกไปแล้วหลอดแตกไปแล้วอีกทีนึง เอ้ยได้อยู่ครับผม เข้าลึกเข้าลึกนี่นี่นี่ เอาเลยครับชนต่อเลยชนต่อเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยแตกแตกกูแตก โอเค เอ้าป้อมแตกพอดี <laughs> ป้อมแตกพอดีเลยนะฮะผมขอบคุณนะครับผมเรียบร้อยชนะ เอ เราได้อะไรไหนดูสกอร์หน่อยโคตรมันเลยโอ้ เอ็ม วี พี มันต้องมาแล้วใช่ไหมเออนั่นแหละ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมสามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมขอบคุณครับสำหรับการรับชม